ขอบคุณที่ทำให้หนูมีวันนี้ ขอบคุณพี่คนนี้ที่ ไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลยนะ อยู่ข้างๆตลอดนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ในชีวิตหนูตอนนี้คือมันดีมากๆเลยค่ะ หนูไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้เลยแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่รักหนูแล้วก็พี่บอยนะคะแล้วก็รักทุกคนรักศิลปินทุกคน หนูก็ สู้มาเยอะมากๆนะคะกว่าจะถึงวันนี้แล้วก็วันนี้หนูพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะ แต่ ตอนนี้ดังนั้นคือ มันจะมีหนูคนเดียวไม่ได้นะ ถ้าไม่มีพี่นะคะ ขอบคุณ ทุกคนเบื้องหลังที่ คอยพยุงใจ ของหนู คือหนูท้อใจมาหลายครั้งมากนะคะ กว่าจะมีวันนี้คือ มันยากลำบากมากอุปสรรคเยอะมากเลยแต่ว่า ถ้าไม่มีทุกคน มันก็คงไม่มีวันนี้